ข่าวด่วนแฮ็กเกอร์ตี้บาดเจ็บนะครับถอนชกนาบิลอานานนะครับทั้งน่าเสียดายเหลือเกินนะครับเดิมทีคู่นี้นะครับมีโปรแกรมเจอกันที่ one หนึ่งเจ็ดสาม นะครับสนามอารีนานะครับกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับช่างน่าเสียดายเหลือเกินนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับครั้งนี้นะครับนาบิลเจอของแข็งนะครับโอ้โห เจ้าถิ่นนะครับฮิโรมินะครับ อดีตแชมป์ K-1 หลายสมัยนะครับผู้เชี่ยวชาญและชำนาญกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับอาสาขัดตาทัพมาเจอนักชกที่ทุกคนหวาดกลัวนะครับนั่นก็คือนาบิลอานานนะครับส่วนทางด้านแฮ็กเกอร์ตี้นะครับ เขาออกมาชี้แจงว่าเดิมที จะมีคิวนะครับชิงแชมป์โลกนะครับ Muay Thai รุ่นแบนตัมเวทนะครับขอถอนชกเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมีอีกหลายคู่นะครับในศึก one หนึ่งเจ็ดสาม นะครับ ก็คู่นี้ เป็นคู่ที่น่าเสียดายนะครับผมเชื่อว่าแฟนมวยหลายคนก็ตั้งตารอดูคู่นี้เหมือนกันนะครับส่วนผมเองก็ตั้งตารอดูนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับขอแค่ นาบิลได้ชกหรือว่ามีโอกาสแฮ็กเกอร์ตี้หายบาดเจ็บกลับมาชิงแชมป์กันใหม่ก็เป็นไปได้หมดนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับทุกคนนะครับ ทั้งตัวนักมวยผู้จัดเองนะครับหรือว่าเจ้าของค่ายนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเรื่องนี้นะครับเป็นกำลังใจสู้กันต่อไปแล้วกันนะครับผมก็ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ